คลิปนี้เกิดขึ้นได้เพราะ แม่ผมเอง ขอบคุณแม่ผมด้วย จริงๆ ผมก็คิดว่าในยุคที่เราสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ หลายคนน่าจะรู้เรื่องนี้กันดีอยู่แล้ว แต่มันก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่รู้อยู่เหมือนกัน เพราะงั้นวันนี้ผมจึงอยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้มาก ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้มาไม่มากก็น้อย ถ้าฝนตกฟ้าร้อง อย่าเล่นมือถือ ไม่งั้นฟ้าจะผ่า หืม ชัวร์เหรอ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับแชร์ก่อนชัวร์รายการที่จะพาคุณมาแชร์ก่อน หลังจากนั้นค่อยมาชัวร์ทีหลัง หลังจากที่มีข่าวที่ถูกเผยแพร่ออกมาอย่างแพร่หลาย ทั้งในสื่อโทรทัศน์และสื่อสังคมออนไลน์ ที่ว่ากันในเรื่องของถ้าเล่นมือถือตอนฝนตกฟ้าร้องนั้น ฟ้าจะผ่า แล้วก็มีหลายคนที่สงสัย และได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับประเด็นนี้ ดรครับ คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงบ้าง อาจารย์เอ ด็อกเตอร์ครับ <coughs> มันเป็นความเชื่อที่ผิดครับ เพราะอะไรเหรอครับ เพราะโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดฟ้าผ่านั้นมีได้หมด ไม่ว่าจะเป็นที่สูงที่ต่ำกลางแจ้ง เพียงแต่จุดเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดฟ้าผ่าได้มากที่สุดคือ ที่โล่งแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นสระน้ำสนามกีฬาชายหาด และจุดสูงในบริเวณนั้นๆ เช่นต้นไม้อาคารสูง เนื่องจากประจุไฟฟ้ามีโอกาสวิ่งมาเจอกันได้เร็วที่สุด ส่วนวัตถุที่เป็นตัวทำให้ฟ้าผ่าใส่มนุษย์ได้มากที่สุดคือ วัตถุที่อยู่สูงเหนือกว่าศีรษะของมนุษย์ขึ้นไป โดยเฉพาะสิ่งของที่มีปลายแหลมอย่างร่มที่มีปลายด้านสุดเป็นเหล็กแหลม กรณีของโลหะและโทรศัพท์มือถือนั้น ไม่นับว่าเป็นสื่อล่อฟ้าได้อย่างแน่นอน เพราะโทรศัพท์เวลาใช้งานจะอยู่ต่ำกว่าตัวคน และที่สำคัญพลังงานของสัญญาณโทรศัพท์มือถือนั้น ไม่สามารถทำให้อากาศแตกตัวเป็นตัวนำได้ และที่มีข่าวมาให้เห็นว่าฟ้าผ่าใส่มือถือระเบิดเหรอครับ ที่เป็นแบบนั้นไม่ใช่เพราะว่าฟ้าผ่าลงมาใส่มือถือแบบตรงๆหรอก แต่เป็นเพราะว่า การใช้โทรศัพท์อยู่ใกล้บริเวณที่เกิดฟ้าผ่านั้น อาจจะมีผลของการเหนี่ยวนำทำให้แบตเตอรี่เกิดการลัดวงจรได้ เป็นผลข้างเคียงแต่ไม่ใช่สื่อล่อฟ้าอย่างแน่นอน ด็อกเตอร์ครับกำลังอ่านอะไรอยู่เหรอครับ อ๋อผมแค่ search เน็ตนิดหน่อยนะ แต่ว่าทำไมความเชื่อพวกนี้มันถึงยังมีมาจนถึงยุคปัจจุบันได้ล่ะ ทุกคนเองก็สงสัยเหมือนกันใช่ไหมครับ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้คนเชื่อกันว่า ฟ้าจะผ่าคนที่เล่นมือถือตอนฝนตกนั้น น่าจะมาจากสื่อ หลายคนน่าจะเห็นกันบ่อยๆนะครับ ที่มีข่าวออกมาว่ามีคนโดนฟ้าผ่าเพราะเล่นมือถือตอนฝนตก แต่สื่อก็จะนำเสนอข่าวอยู่แค่นั้น โดยที่ไม่บอกถึงสาเหตุของการโดนฟ้าผ่าเลย และทีนี้คนที่ดูเขาก็จะคิดไปเองว่าถ้าเล่นมือถือตอนฝนตกฟ้าร้องนั้น ฟ้าจะผ่า และทีนี้คนที่ใช้มือถือเขาก็จะแตกตื่นกัน ทั้งๆที่คนในประเทศนี้ก็มีคนตั้ง 70 ล้านกว่าคน แต่พอฟ้าผ่าคนคนเดียว และสื่อออกมาลงข่าวนี่ ถึงกับแตกตื่นกันทั้งประเทศเลย และพอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเนี่ย คนก็เริ่มที่จะเชื่อกันจริง ๆ แล้วว่า มือถือนั้นเป็นตัวล่อฟ้าจริง ๆ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว คนที่เสียชีวิตเพราะฟ้าผ่านั้นไม่ได้มีแค่คนที่เล่นมือถือเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นคนที่มาวิ่งตากฝนตอนฝนตก หรือคนที่มาหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ แต่สื่อก็ได้เลือกเอาคนที่โดนฟ้าผ่าเพราะเล่นมือถือมาลงเพียงอย่างเดียว เพราะมันปังกว่า หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเพราะว่าสื่อในสมัยก่อนนั้น ยังไม่กว้างขวางพอ เลยทำให้ไม่รู้ถึงสาเหตุของการเสียชีวิตเพราะฟ้าผ่าในรูปแบบอื่นเลย ก็อาจเป็นได้เหมือนกัน และที่สื่อยังไม่นำเสนอความจริง เกี่ยวกับการโดนฟ้าผ่านั้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่าในสมัยก่อนนั้น ยังไม่มีนักวิจัยที่วิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เลยทำให้ยังนำเสนอความจริงไม่ได้ ก็อาจเป็นได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณอยากเตือนภัยฟ้าผ่า เพื่อให้คนที่คุณรักนั้นปลอดภัย จากการโดนฟ้าผ่าหัว ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ โดยการแชร์คลิปนี้ และช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แค่นี้คุณก็สามารถปกป้องคนที่คุณรัก จากการโดนฟ้าผ่าหัวได้แล้ว และก็อย่าลืมเอาให้แม่คุณดูด้วยล่ะ